โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ครอบครัวอภัยราช ครอบครัวกิจนิกร กัลยาณมิตรลอเรนซ์ ดาบิน กัลยาณมิตรอำนิต ตันสมบุญ กัลยาณมิตรวรรณาเบิร์กเล กัลยาณมิตรอัญญาบุญนาค ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธี คือครอบครัวอภัยราช ครอบครัวกิจนิกร กัลยาณมิตรลิชาไคเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระก่อเกียรติมหาวังโส เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งงานบุญในวันนี้สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทำบุญอย่างครบถ้วน ทั้งทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรม โดยทุกท่านต่างรู้สึกปลาบปลื้มปีติใจเป็นอย่างมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ